ก็มาดูคันนี้บ้างครับผม คันนี้เป็นตัว ธรรมดาครับผม ต่างจากคันนู้นคันนู้นยกหัวไฮดรอลิกนะครับผม ปีนี้ช่างแก่ไม่ได้เอาตัวแอร์มานะครับ นี่เป็นเครื่องปั๊มใหญ่ครับ ฮีโน่ครับให้เป็น เจ ไฟ นะครับ สองเจ็ดโบคู่เหมือนกันครับ สวัสดีครับพี่ เมื่อเช้าครับ ก็เลยแวะมา ปีนี้ไม่เอาหัวแอร์มาเหรอ
ปีนี้ไม่ได้เอามาค่ะ พอดีว่า สามคันนี้เสร็จแล้วก็เดี๋ยวส่งเลย
โอ
มีส่งกำแพงลพบุรี
้ แต่ว่าสเปคเดียวกันหมดเลย
ใช่ค่ะเซตเดียวกัน
ใช่ไหม คันนี้ก็มีลูกค้าแล้วนะครับ นี่เป็นช่วงล่างเดินสองร้อยครับผม โซเลอร์แมงป่องครับโซ่แมงป่อง ล้อน้ำยี่สิบนะครับผมคันนี้ ล้อน้ำยี่สิบ สีส้มคันนี้เป็นตัว standard นะครับผม จะเป็นโครงเหล็กนะครับผมสวมเลสนะครับผม คันนี้ราคาสองล้านสามแปดนะครับ อันนี้ก็มีเจ้าของแล้วครับผม ก็จบงานก็ส่งครับ อันนี้เป็นเครื่องฮิโน่ปั๊มใหญ่นะครับ เป็นปั๊มไดกินนะครับผม เป็นเครื่อง จี โอ แปด ซี ครับปั๊มใหญ่ มีตัวกระจายฟางครับ ตัวเดินสองร้อยครับ คาโบเป็นของ เอ เค เอส ครับ โบโก้เหมือนกันครับ มอเตอร์คายาบ้านะครับ อันนี้สายพานแฝดทั้งท้ายเครื่องแล้วก็เพลาลอยครับ อันนี้ก็สวิงกลับหลังครับผม ระบบก็โล่งครับ คันนี้จะไม่มีคลายคอเหมือนคันนู้นนะครับ จะให้สับหน้ายิงลมครับคันนี้ คันนี้ก็เป็นคอเลสครับผมเกี่ยวดันครับลูกดาวเลส อันนี้เป็นเหล็กครับผม ครับ นี่ตัวธรรมดานะครับผม ไฟก็เป็นไฟสวยๆครับ แอล อี ดี ครับผม คู่มือนี้สองตันห้านะครับ ก็สนใจสั่งจองกันได้ครับ อันนี้เป็นโครงเหล็กครับผมข้างล่าง มันจะแข็งแรงกว่าเหล็กนะครับข้างล่าง โครงเหล็กครับ โซ่แมงป่อง ครับผมก็ต่างจากคันนู้นที่ โครงครับโครงเหล็ก แล้วก็ อันนี้ตัวคายหน้าครับ ก็มีถังดับเพลิงครับผมคันนี้ เอ่อตัวนี้จะไม่มีสปริงนะครับเป็นรอกครับผม อันนี้เปลี่ยนเป็นใช้รอกครับ จะไม่มีสปริงนะครับผมเพราะสปริงขาดบ่อยนะครับผม ก็สนใจก็สั่งจองกันได้นะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ